สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับคลิปนี้ก็จะนำ สูตรรัฐบาลครับงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนาครับมาฝากทุกท่าน อีกรอบหนึ่งครับ ก็จะมาสรุปให้ทุกสูตรครับก็จะเริ่มจากสูตรนี้ครับ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างงวดนี้ได้หนึ่งสองห้าครับงวดที่ผ่านมานั่นไม่มา เข้าไปเข้าสามตัวบนก็คือสามศูนย์เก้า เก้าศูนย์สามเนี่ยครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างครับแต่ว่า กลับกลายเป็นขึ้นข้างบนเลยงวดที่ผ่านมา งวดนี้ได้หนึ่งสองห้าครับงวดนี้อาจจะมาก็ได้หลักสิบล่าง ไม่แน่ครับสามตัวนะอาจมาหลักสิบบนตัวหนึ่งเพราะว่าเขาเข้ามา สามงวดติดแล้วครับ ตั้งแต่แปดห้า นี่ครับตรงนี้ก็ออกแปดแปดตรงนี้สองเจ็ด แปดแปดงวดนี้สามตัวเลยสามศูนย์เก้า อันนี้งวดวันที่หนึ่งครับเดือนหกได้หนึ่งสองห้าสำหรับ หลักสิบล่างสูตรนี้ ก็เอาไปพิจารณาดูครับ แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ เผื่อมันมาสามตัวบนอีกรอบหนึ่ง ไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขจะออกอะไร ต่อไปครับก็จะเป็นสูตรนี้ครับ ก็คือสูตรรองเท้าถุงเท้านี่แหละที่คนเรียกสูตรรองถุงเท้า ก็คือมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ แต่ส่วนมากก็ บางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างส่วนมากจะมาข้างล่างงวดที่ผ่านมานะเขาหลุดครับ ให้เด่นสามกับเก้าก็มาทั้งสามทั้งเก้า ก็มีเก้าอยู่ใน ช่องอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ แปดหลักสิบ ล่างก็คือออกแปดเจ็ด เก้าก็มาหลักหน่วยบน งวดนี้ก็ ให้รูดหนึ่งกับเก้าเลยครับ ก็จับไม่ให้ หกชุด สำหรับสูตรนี้ เป็นสูตรล่างเลยครับ แคปหน้าจอไว้ครับเดี๋ยวผมจะไปอีกสูตรหนึ่ง ก็จะเป็นสูตรนี้ครับ เลขสี่ตัว สี่ตัวมาสองตัวครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งสามสี่เจ็ด มาลุ้นอีกงวดหนึ่งครับสำหรับสูตรนี้ ก็ ถ้ามาก็จะมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งงวดที่แล้วได้ศูนย์เก้าไปก็คือสูตรนี้ครับ งวดนี้ได้ศูนย์หนึ่งสี่ห้า ส่วนสูตรนี้ เลขตรงกันที่หนึ่งกับสี่ครับ สองสูตรเนี่ยครับเลขตรงกันที่หนึ่งกับสี่ เพราะสูตรนี้ให้หนึ่งสามสี่เจ็ดสูตรนี้มีศูนย์หนึ่งสี่ห้า ก็ชนกันที่หนึ่งกับสี่ครับ ต่อไปครับก็จะเป็น สูตร เลขท้ายสามตัวสองครั้งครับแต่ว่าหลังๆมาเขาไม่มาครับเลขท้ายสามตัว เสียดายครับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยก็มาแล้วหลักหน่วยก็มาแล้ว ไม่มีเลขศูนย์ครับเสียดายไม่ได้จับ สามศูนย์เก้า ไม่งั้นได้แตกสามตัวไปแล้วครับงวดที่ผ่านมา ได้แค่สามเก้าเก้าแล้วก็สามเก้าเจ็ด ความจริงในนี้มันก็มีศูนย์ครับนี่ครับมีครบหมด เลขเก้าตัวเนี่ย มาสามตัวบนหมด อันนี้ก็คืองวดใหม่ครับ ก็ท่านก็ลองจับดูครับในกลุ่มเลขเก้าตัวนี้ไม่แน่ครับอาจจะมาสามตัวบนก็ได้ แต่ที่ผมจับให้ก็คือจับ แบบเดิมครับ ที่จับมาให้แบบนี้ ผมว่าสี่ต้องมาครับงวดนี้ ต้องมีสี่แน่นอน ทำไมผมถึงว่ามีสี่ แล้วก็สี่ กับเก้านี่สองตัวนี่ครับ ถ้าเก้าไม่มาก็สี่มาถ้าสี่ไม่มาก็เก้ามาแทน เดี๋ยวผมจะให้ดู ใบตรวจ เลขฝ่ามือครับเขาให้สองตัวมามันจะมาตัวหนึ่งเข้าทุกงวดครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นสูตร สูตรใหม่เหมือนกันครับอันนี้ก็สูตร รัฐบาลสองตัวบนครับงวดที่ผ่านมานั้นก็จับให้ศูนย์เก้าเหมือนกัน คือสูตรนี้ งวดนี้ก็ เนี่ยครับ รู้สึกว่าเลขสี่นี่จะมาทุกสูตรครับ ก็แคปหน้าจอไว้ดูครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นสูตรนี้ อันนี้ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกัน ก็เลขสองตัวก็มาตัวหนึ่งนะครับวันนี้ให้ศูนย์กับเจ็ด ก็ถ้ามาก็จะมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสาม สามคู่ครับ สูตรใหม่ครับสูตรนี้ต่อไปครับ ก็จะเป็นสูตร อันนี้เป็นสูตรสามตัวบนอีกสูตรหนึ่งครับที่ผมได้ลงมาแล้ว ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้กับสูตรนี้นี่เลขตรงกันครับ นี่ครับผมจะให้ท่านดูสูตรนี้ อันนี้สองสูตรนะครับ จะให้เปรียบเทียบดู อันนี้มีอยู่สามชุด ตรงนี้มีอยู่ ห้าชุด มีเลขตรงกันก็คือสี่สี่เก้า นี่ครับ แล้วก็สี่เก้าห้าแต่ตรงนี้ไม่มีสี่เก้าห้าตรงนี้มีเก้าห้าหกนี่ครับตรงนี้มีเก้าหกห้า สองสูตรนี่คำนวณตัวเลขต่างกันครับแต่ว่าคล้ายๆกัน ก็ไปพิจารณาดูครับสองสูตรนี้ ถ้ามาคิดว่าน่าจะมาสูตรนี้แหละผมว่า แต่สูตรนี้นี่ตัวเลขถือว่า ตัวเลขเขา มาดีกว่าครับ ให้ท่านดูตัวเลข แต่ที่แน่ๆสองสูตรนี่ตรงกันที่สี่สี่เก้าเนี่ยครับแล้วก็เก้าห้าหก เก้าหกห้า สองสูตร เพราะว่าสูตรนี้ก็ สามตัวบนเหมือนกันแต่มี แค่สามชุด แค่นี้ ก็ ขอให้มาครับสำหรับสูตรนี้ ต่อไปครับก็จะเป็นสูตรนี้ครับที่เราห่างหายไปนานก็คือ สี่ชนเด่นครับสี่สูตร ชนแล้วมาครับ ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ผมจับไว้ในแผ่นเดียวเลยครับเราร้อยมันไล่กันลงมาอย่างนี้ก่อน แล้วก็เอาเลขสี่ตัวตรงนี้ครับมาตั้ง จะได้สี่ สี่ชุด เสร็จแล้วแถวข้างล่างนี่ครับจะคือตัวเด่นครับตัวที่ชนกันมากที่สุด และจะคัดออกมานี่ครับงวดที่ผ่านมา ตัวที่ชนกันมากที่สุดก็จะมีเก้า สาม แปด หกแล้วก็ศูนย์ เลขก็ออกไปที่สามศูนย์เก้า แปดก็มาแปดเจ็ดล่าง งวดนี้เด่นสุดก็คือเลขเก้าครับ เลขเก้าเลขแปดเลขสี่เด่นมากที่สุดครับเลขรองก็คือสอง หนึ่ง สูตรนี้นี่ไว้ใจได้ครับ ถ้าตัวไหนเด่นมา เด่นมากที่สุดก็คือตัวนั่นแหละครับที่มันมา เรากลับมาคำนวณอีกรอบหนึ่งครับสำหรับสูตรนี้ งวดนี้นี่เด่นมากคือเก้ากับสี่เนี่ยครับ สองหนึ่ง สองหนึ่งนี่คือเด่นรองครับแต่เด่นที่สุดก็คือเลขเก้า เลขแปดเลขสี่ ถ้าลูดลูดเก้ากับสี่นะครับ น่าจะได้ลุ้นมากกว่า แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ ผมว่าถือว่าตัวเลข ชนกันเยอะที่สุดก็คือเลขเก้ากับเลขแปดและก็เลขสี่สามตัวนี่แหละครับ ตัวรองลงมาก็มีสองกับหนึ่ง ต่อไปครับก็จะเป็นชุดสรุป ตรงนี้ครับ ผมสรุปมาให้ ก็วิ่งที่เก้ากับสี่ครับบนล่างเลย หลักร้อยก็มีเก้ากับสี่ ชุดสามตัวบนสองตัวล่างครับแล้วก็สองตัวบนจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นล่าง ก็แคปหน้าจอไว้ครับ ต่อไปครับผมจะให้ดู เลข ตรงฝ่ามือครับ เพราะว่า ใบตรวจนี่เห็นไหมครับท่านดูเลขฝ่ามือ อันนี้งวดวันที่หนึ่งเมษาเดี๋ยวเราไปดูงวดวันที่สิบหกเมษา ฝ่ามือเขาให้เจ็ดกับสามมา สองตัวครับจะมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาดูครับงวดสิบหกออกอะไร ให้เจ็ดกับสามนี่ครับเลขก็ออกไปที่สองสองเจ็ดเจ็ดมาบนครับอยู่หลักหน่วย เรามาดูงวดวันที่สองพฤษภาครับจากสิบหก สิบหกเข้าให้สองตัวก็คือ ให้สามกับสอง สิบหก เดี๋ยวดูชัดๆครับรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ วันที่สิบหกเมษา เลขฝ่ามือให้แปด แปดกับสองครับไม่ใช่สาม เป็นแปดกับสอง นี่ครับเลขตรงฝ่ามือตรงนี้ ให้แปดกับสองมาเรามาดูงวดวันที่สองครับ เลขก็ออกไปที่สามแปดแปดถ้ากับว่าเลขแปดมาบนอีก มาได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ แล้วงวดวันที่สองก็จะไปออกวันที่สิบหกพฤษภา ฝ่ามือเข้าให้เจ็ดกับหกมาครับ มีเจ็ดกับหกสองตัวจะมาตัวหนึ่ง แล้วเจ็ดก็มาอยู่หลักหน่วยสองตัวล่างครับก็คือมาตัวหนึ่ง ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ สำหรับงวดนี้ฝ่ามือให้เก้ากับสี่ครับสองตัว ฉะนั้นงวดนี้เก้ากับสี่นี่มาแน่นอนครับตัวหนึ่งสองตัวนี่ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง ถ้าเก้ามาสี่ก็ไม่มาไม่แน่ครับอาจจะอยู่ทั้งข้างบนข้างล่างก็ได้สี่กับเก้า ถือว่าแม่นมากครับสำหรับเลขฝ่ามือจากใบตรวจ เข้ามาตลอดครับสองตัวมาตัวหนึ่ง ฉะนั้นผมก็เลยสรุปให้แบบนี้ ให้วิ่งเก้ากับสี่บนล่างเลย ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ คลิปนี้ก็นำของรัฐบาลครับงวดที่หนึ่งเดือนหก มาฝากทุกๆท่านแค่นี้ครับก็ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ขับรถไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับถึงที่หมายด้วย สวัสดิภาพครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ